สวัสดีครับครูโล Physics Mefire นะครับ วันนี้เรามาพบกับโจทย์แบบฝึกหัดนะครับฟิสิกส์ม .สี่ เนี่ยบทที่ หนึ่ง ครับ ธรรมชาติและพัฒนาการทางฟิสิกส์นะครับ วันนี้เรามาเจอกัน ห้า ข้อนะครับ หลายโรงเรียนเปิดซัมเมอร์แล้วกำลังเรียนบทนี้อยู่นะครับ ลองมาดูว่าโจทย์ ห้า ข้อเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ลองอาจจะลองเอาไปฝึกทำก่อนก็ได้นะครับเออลองฝึกทำก่อนนะครับ แล้วก็ทำเสร็จคือมันจะมีไฟล์ให้โหลดใช่ไหมโหลดอยู่ใต้ชื่อคลิปเนาะแล้วก็โหลดไฟล์มานั่งทำก่อน แล้วก็เอามาเช็คเฉลยทีหลังก็ได้นะครับ โอเค มาดูข้อหนึ่งครับ น้ำหนักเฉลี่ยของไข่ไก่หนึ่งฟอง ประมาณกี่นิวตัน น้ำหนัก น้ำหนักก็ น้ำหนักก็ weight ใช่ไหม weight สัญลักษณ์คือ W ภาษาอังกฤษนะ weight นะครับ น้ำหนัก น้ำหนักเนี่ยกี่นิวตัน นิวตันก็คือตัว N เห็นไหมน้ำหนักเฉลี่ยของไข่ไก่หนึ่งฟองกี่นิวตัน ไข่ไก่หนึ่งฟองหนึ่งฟอง ไข่ไก่หนึ่งฟองพันกรัม ก็คือหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมเออลองทุกคนลองคิดตาม ไข่ไก่หนึ่งฟองพันกรัมหนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมไม่น่าใช่ หนักไปหนึ่งกิโลโอ้หนึ่งกิโลนี่ <laughs> หนักอยู่เนาะเพราะฉะนั้นไข่ไก่หนึ่งฟองไม่ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่หนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมไม่น่าใช่หนึ่งกิโลกรัม เอ๊ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่พันกรัม ไม่ใช่พันกรัม เอ๊ะมันจะเป็นเท่าไหร่ ไข่ไก่หนึ่งฟอง หนักร้อยกรัมร้อยกรัมก็คือประมาณหนึ่งขีดหนึ่งขีดหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัม น่าจะใช่ไหมอืมก็ดูมีความเป็นไปได้ เอ๊ะแต่ก็ไม่แน่ ลองลองเอาใหม่นะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองสิบกรัมสิบกรัมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กิโลกรัม ศูนย์จุดหนึ่ง ขีด เป็นไปได้ไหม น้อยไปเนาะใช่ไหมน้อยไปน้อยไปสิบกรัมนี่นิดเดียว ไข่ไก่หนึ่งฟองไม่ไม่น่าไปถึงสิบกรัมอะใช่ไหมครับ ไข่ไก่มันก็มันก็หนึ่งฟองมันก็หนักอยู่ใช่ไหมแต่ก็ไม่ไม่ไม่น่าถึงพันกรัม แล้วก็ไม่น่าต่ำถึงสิบกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นไข่ไก่หนึ่งฟองเนี่ยก็น่าจะประมาณเท่าไหร่หนึ่งร้อยกรัมใช่ไหมไข่ไก่หนึ่งฟองก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยกรัมโอเคหนึ่งร้อยกรัม เพราะฉะนั้นสรุปนะไข่ไก่หนึ่งฟอง ประมาณนะหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยกรัมหรืออะไรนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมเอาพันหารใช่ไหมนะครับได้ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมไอ้ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมนี่เราเรียกว่ามวลมวลก็คือตัว M ใช่ไหมคือเราเรียนเราเรียนบทที่หนึ่งมาแล้วเนาะมวลน่ะมันเป็นหน่วยฐานของระบบ เอส ไอ ใช่ไหมมันต้องใช้หน่วยเป็นอะไรใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องแปลงมวลของเราให้เป็นกิโลกรัมก็ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมโอเคไหมครับแต่เราต้องการหาน้ำหนัก น้ำหนักคือ weight ใช่ไหม weight น้ำหนักคือ W เนี่ยเท่ากับ mg สูตรมันนะ เออ W เท่ากับ mg นะครับ M ก็ได้ละมวลก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง G เขาเรียกว่าความเร่งโน้มถ่วง ความเร่งโน้มถ่วงนี้ค่า G นี่ประมาณ สิบ เออ ค่า G เนี่ย ประมาณ สิบ เก้าจุดแปด อ่ะบางคนจำได้ เก้าจุดแปด เนาะ อันนี้ประมาณ สิบ อ้อ W เท่ากับ mg ใช่ไหม M ศูนย์จุดหนึ่ง G เป็น สิบ เพราะฉะนั้นเท่าไหร่ครับ หนึ่ง นิวตัน หนึ่ง นิวตันก็คือ สิบ กำลังอะไร สิบ กำลังศูนย์นิวตัน นะครับ ตอบข้ออะไรครับ ตอบข้อสาม เออ ทำไมเขาไม่ ไม่ ไม่ใส่หนึ่งมาให้เราเนาะ ใส่ สิบ กำลังศูนย์มาคนงง เฮ้ย หนึ่งอยู่ไหนวะ ไม่เห็นมีหนึ่งเลยนะครับ อ๋อ หนึ่งก็คือ สิบ กำลังศูนย์นิวตันไง เพราะเพราะฉะนั้นข้อนี้เลยครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองหนักเท่าไหร่ครับ หนึ่ง นิวตัน หรือ สิบ กำลังศูนย์นิวตัน ตอบข้ออะไรครับ ตอบข้อสามนะครับ จริงๆ จริงๆ ไข่ไก่ ไข่ไก่เนี่ยมัน มันจะประมาณ ลูกกลางๆนะ ลูกแบบลูกกลางๆ ขนาดปานกลาง มันก็จะประมาณ ห้าสิบ กรัม อะไรเงี้ย นะครับ ห้าสิบ กรัม ถ้าลูกใหญ่ๆหน่อยก็ เจ็ดสิบแปดสิบ กรัม อะไรประมาณเนี้ยนะครับ โอเคไหมครับ เนาะ อันนี้ไข่ไก่เฉลี่ยนะ เฉลี่ยก็จะประมาณ ห้าสิบ กรัม นะครับ ลูกกลางๆ เนาะ อันนี้ประดับความรู้ไว้นะครับ โอเค แต่ว่าไอ้ที่สอนตอนต้นนี่คือเราเดาเอาไง เราเดาก่อน ในห้องสอบเฮ้ย คือบางคนก็ไม่ บางคนก็ไม่รู้หรอกว่าไข่ไก่หนึ่งฟองจริงๆแล้วมันเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ กรัมอะ เราก็ต้องกะเอา กะประมาณเอาก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้ ไอ้ข้อนี้มันอยู่ในหัวข้อของเรื่อง เรื่องแบบการประมาณการคาดคะเนอะไรเงี้ยครับ เนาะ ได้ไหมครับ โอเค อ้าว ผ่านนะครับ คราวนี้ ต่อไปข้อสองครับ มีสูตรฟิสิกส์มาให้ โอ้โห น่ากลัวมาก สูตรหา I นะครับ สูตรหา I บางคนเห็นก็โอ้ลาก่อนนะครับ ไม่ทำแล้วไปข้ออื่นดีกว่านะครับ จริงๆข้อนี้ก็ไม่ยาก ลองลองดู คือตัวโจทย์มาจะขู่เราว่าเฮ้ยดูเหมือนจะยากอะไรเงี้ย แต่จริงๆข้อนี้ไม่ยากนะครับ เขาให้สูตรของ I มาครับ แล้วกำหนด กำหนด กำหนดปริมาณ ปริมาณห้าตัวเนี้ย นะครับ ปริมาณห้าตัวเนี้ย มีหน่วยดังตาราง เออ ให้หน่วยของห้าตัวนี้มาดังตารางนะครับ คำถามถามว่าหน่วยของ I นะครับ หน่วยของ I คือข้อใด เออ หน่วยของ I คือข้อใดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาหากัน เนาะ อ้าว คราวนี้ดูนะครับ หาจะหาหน่วยใช่ไหมนะครับ สองพายครับ สองพายมันเป็น มันเป็นตัวเลขอะ มันเป็นค่าคงที่อะ ไอ้สองพายตัวนี้ไม่มีหน่วยนะครับ คือตัวนี้เราต้อง เราต้องการหาหน่วยของ I ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูหน่วยของสูตรอะ คือ คือสูตรมันมีหน่วยเท่าไหร่ I ก็มีหน่วยเท่านั้นนะ ถูกต้องไหมนะครับ โอเค สองพายไม่มีหน่วย เพราะเป็นตัวเลข h h ก็คือ มีหน่วยครับ ก็คือจูลวิ เจ เอส เนี่ยก็คือจูลวินาที ใช่ไหมครับ ก็ใส่เข้าไป H จูลวิใช่ไหม C C ดูในตารางนะ C C C ก็มีหน่วยเมตรต่อวิใช่ไหม C มีหน่วยเป็นเมตรต่อวิแต่มันยกกำลังอะไรด้วย C มันยกกำลังสองเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นยกกำลังสองทั้งคู่ทันไหม ต่อด้วยเลยครับ แลมด้าแลมด้า แลมด้ามีหน่วยเป็นเมตร ก็จะเป็นเมตรกำลังเลยครับเมตรกำลังห้าใช่ไหมเมตรกำลังห้าแล้ว ข้างในครับ ข้างในวงเล็บเนี่ย ข้างในวงเล็บจะไม่มีหน่วย เออข้างในวงเล็บจะไม่มีหน่วยถามว่าทำไมข้างในวงเล็บไม่มีหน่วยครับเพราะว่าทุกคนเห็นไหมครับหนึ่งเนี่ยหนึ่งเป็นตัวเลขหนึ่งตัวนี้มีหน่วยไหม ไม่มีหน่วย ใช่ไหมครับไม่มีหน่วยเพราะฉะนั้น ตัวเนี้ย มันก็ต้องเป็นไงด้วย มันก็ต้องไม่มีหน่วยด้วยถามว่าทำไมมันถึงไม่มีหน่วยทั้งคู่เพราะว่า ถ้าถ้ามันเอามาลบกันได้อะ ถ้ามันเอามาลบกันได้อะมันต้องเป็นมันต้องเหมือนกันน่ะ เข้าใจไหมครับเหมือนกันก็คือหมายว่าถ้าถ้าตัวหลังไม่มีหน่วย แล้วลบกับตัวหน้าอยู่ตัวหน้าก็ต้องไม่มีไม่มีหน่วยด้วยสิ่งที่จะเอามาเอามาลบเอามาบวกกันได้ครับมันมันจะต้องเหมือนกันไงใช่ไหมเออยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่ามีส้ม ส้มสามผล กินมะม่วง ไปหนึ่งผล เหลือส้ม สอง สามลบหนึ่งเท่ากับสองผลอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม ถูกป่ะ get ไหม get ไหมที่ที่ get เข้าใจคำอธิบายไหมคือสิ่งสิ่งที่จะเอามาลบสิ่งที่จะมาลบกันได้อะสิ่งที่จะมาลบกันได้มันต้องเหมือนกันไงเราจะเอาส้มสามผลนะไปลบมะม่วงหนึ่งผลได้ไหม เอาส้มสามผลไปลบมะม่วงหนึ่งผลแล้วบอกว่าเหลือส้มสองผลนะได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเป็นส้มสามผล แล้วกินส้มอ่ะกินส้มไปหนึ่งผล ก็คือมีส้มสามกินไปหนึ่งเพราะฉะนั้นเหลือส้มอะไรเหลือส้มสองอันนี้ได้เอาส้มมาลบส้มได้อย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นปริมาณปริมาณที่อะไรนะปริมาณที่ ปริมาณที่จะมาบวกลบกันได้เนี่ยจะต้องเหมือนกันในเมื่อหนึ่งไม่มีหน่วยไอ e ยกกำลังอะไรประหลาดประหลาดตัวนี้ก็ไม่ไม่มีหน่วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งที่มีหน่วยคืออะไรครับสิ่งที่มีหน่วยก็คือตัว h ตัว c กำลังสองแล้วก็ตัว lambda กำลังห้า นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยหน่วยมันก็จะมีแค่นี้นะครับโอเคเราก็จัดนิดนึงจัดนิดนึง อันนี้ย่อมาปุ๊บอ่า เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเลยครับ อ่าจูลใช่ไหม วิ ตัดวินี่ก็จะเหลือ ตัวนี้ใช่ไหมเออ แล้วอันนี้อันนี้เผื่อเผื่อใครไม่ทันจะทำช้าๆนะนะครับ เปลี่ยนหารตัวเนี้ย เปลี่ยนหารตัวยาวเนี่ยเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วน เห็นไหม ก็คือ m m กำลังห้าก็ทำเป็นหนึ่งส่วน m กำลังห้าใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเห็นว่า m กำลังสองครับ โอ้อะไรหายไปไหนหมด เกิดอะไรขึ้น อาจจะเกิดอะไรขึ้น อ้าวหน้า ตัวหนังสือหายหมดแป๊บนึงนะ สงสัยมันค้าง เออ กลับมากลับมานะครับ โอเค อันนี้อะไรนะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอตัวหารยาวเนี่ยเปลี่ยนเป็นคูณแล้วก็ m กำลังห้าก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วน m กำลังห้า อันนี้คือคิดแบบช้าๆนะ ใครคิดเร็วกว่านี้ก็ได้นะ โอเคป่ะนะครับ m กำลังสองตัด m กำลังห้า สองตัดห้าก็เหลืออะไร สองตัดห้าก็เหลือสาม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหน่วยหน่วยที่เราได้อะ มันก็จะเป็น จูล นะครับ ต่อ เมตรกำลังสาม แล้วก็วิ วินี่คือวิกำลังหนึ่ง ใช่ไหมอันนี้คือสลับที่สลับที่เดี๋ยวมันจะมันจะได้เหมือนกับ choice นะครับ ก็คือเอาเอาวิไปอยู่ข้างหลังเอาเมตรกำลังสามมาอยู่ข้างหน้า แล้วจากนั้นก็พลิกพลิกขึ้นไปเมตรกำลังสามเนี่ยพลิกขึ้นไปก็เป็นเมตรกำลังลบสาม s s เฉยๆก็คือ s กำลังหนึ่งใช่ไหมพลิกขึ้นไปก็จะเป็น s กำลังอะไรครับ s กำลังลบหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อไหนที่ตรง ข้อห้า เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรตอบห้า ได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือหน่วยของ I นั่นเอง ก็ก็แอบยากนิดนึงแหละ แต่ก็พอถ้าสมมติฟังแล้วก็ เข้าใจก็จบละง่ายๆไม่มีอะไรเนาะได้ไหมครับ อ้าว คราวนี้ข้อสามนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบเก่าปีห้าสองเกิดกันหรือยัง <laughs> เด็กม สี่ เกิดหรือยัง อันนี้ครูโลไม่รู้ว่าเกิดหรือยังเนาะนะครับม สี่ รุ่นนี้อายุเท่าไหร่ เออไม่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 ใช่อายุเท่าไหร่มม สี่ ก็ต้องประมาณสิบห้า สิบหกใช่ไหมแต่ม สี่ นี่เกิดเกิดปีเท่าไหร่ ก็เอาปีหกหกไปลบสิบห้า นะครับโอ้น่าจะเกิดละน่าจะเกิดละนะครับน่าจะเกิดละ อืม ใช่ไหมใช่ไหมเออเกิดละเกิดละนะครับกำลังเกิดพอดีเลยเป็นอูแวอูแวออกมาจาก ท้องคุณแม่พอดีเลยนะครับอ้าวมาดูข้อสามดีกว่า ข้อสอบปีห้าสองนะครับกำหนด T เป็นแรงตึงเชือก ตัว T เป็นแรงตึงเชือกนะมีหน่วยเป็นนิวตัน นิวตันเขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ กิโลกรัมเมตรต่อวิกำลังสอง กิโลกรัมเมตรต่อวิกำลังสองวิก็วิวินาทีอะเนาะวินาทียกกำลังสอง นะครับวินาทีก็ใช้ตัว s นะครับมาจากคำว่า second อันนี้ทุกคนน่าจะรู้นะครับ แรงตึงเชือกมีหน่วยเป็นนิวตันหรือหน่วยเป็นตัวนี้นะครับเขียนแบบไหนก็ได้ แล้วก็มีตัวอะไรนะแล้วก็มีตัวมิว แล้วก็มีตัวมิวขออนุญาตปิดเสียง ไลน์แป๊บนึง นะครับ นะครับตัวมิวเป็นอะไรครับตัวมิวเป็นมวลเชือกต่อหน่วยความยาว มีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อเมตรกิโลกรัมต่อเมตรก็คือ กิโลกรัมต่อเมตรอันนี้คือหน่วยของมิว ก็คือมีเรามีปริมาณสองตัวก็คือ t กับมิวเขาถามว่า คำถามอยู่ประโยคสุดท้ายเลย root t ส่วนมิวครับ root t ส่วนมิวมีหน่วยเดียวกับปริมาณในข้อไหนสี่ตัวนี้ root t ส่วนมิว นะครับ มีหน่วยเดียวกับปริมาณในข้อไหน ความเร็วหน่วยอะไรครับเมตรต่อวิ พลังงานหน่วยเป็นจูล ความเร่งหน่วยเป็น เมตรต่อวิกำลังสอง รากที่สองของความเร่งรากที่สองก็ใส่ square root เข้าไป ความเร่งก็เหมือนข้อสามไงเมตรต่อวิกำลังสอง อันนี้คือหน่วยของ choice ทั้งสี่ choice โอเคไหมครับแล้วเขาถามว่าที่โจทย์ไอตัวที่โจทย์ถามเนี่ย มันมีหน่วยเดียวกับ choice ไหนโอเคเราก็มาดู สิ่งที่โจทย์ถามนะว่ามีหน่วยเดียวกับ choice ไหนสิ่งที่โจทย์ถามคือตัวนี้ครับ root t ส่วน mu t ครับ t มีหน่วยอะไร นี่หน่วยของ t กิโลกรัมเมตรต่อวิกำลังสองหารด้วยมิว มิวมีหน่วยอะไรมิวมีหน่วยตัวนี้ กิโลกรัมต่ออะไรต่อเมตรเห็นไหมครับทันไหม โอเค อ่ากิโลกรัมเมตรต่อวิกำลังสองเปลี่ยนหารนี่ครับ เปลี่ยนหารตัวนี้เป็นคูณ กับเศษเป็นส่วน เห็นไหมเพราะฉะนั้นอะไรตัดได้อะไรตัดได้ กิโลกรัมตัดกิโลกรัมใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะเหลืออะไรมันจะเหลืออะไร ข้างบนมันมีเมตรสองตัวใช่ไหมมันก็จะเป็นเมตรกำลังสอง ข้างล่างเหลือวิกำลังสอง แล้วมันกำลังสองทั้งคู่อ่ะกำลังสองทั้งคู่แล้วมันถอด square root อ่ะใช่ไหมถอด square root ปุ๊บมันก็ จะเหลืออะไรครับจะเหลือเมตรต่อวิเห็นไหมเมตรต่อวิอ๋อ root t ส่วนมิวอ่ะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวิ ซึ่งก็ตรงกับข้อไหนครับข้อหนึ่ง จบเห็นไหมตอบข้อหนึ่ง ได้ไหมครับแต่ว่าแต่ว่าจริงๆถ้าถ้าถ้าในอนาคตอ่ะเราเราไปเรียนตอนตอนม ห้าอะไรเงี้ยเนาะตอนม ห้าเงี้ยเนาะนะครับเราเราอาจจะมีเรียนเรียนสูตรบางบางโรงเรียนนะอาจจะมีเรียนสูตรนี้ก็คือ v เท่ากับ root t ส่วน mu ก็คือเป็นสูตรความเร็ว นะครับความเร็วของคลื่น ในเส้นเชือก ซึ่ง พอเรารู้สูตรนี้ใช่ไหมอ๋อเป็นสูตรความเร็ว รูท t ส่วนมิวเป็นสูตรความเร็ว เราก็ตอบข้อหนึ่งเลย ไม่ต้องมานั่งคิดอะไรเว่นเวอร์ยาวๆงี้ โอเคไหมครับ อันนี้สำหรับว่าในอนาคตอะนะ ถ้าเรามีความรู้แล้วอะไรเงี้ยครับ เราก็อ๋อ รูท t ส่วนมิวเป็นสูตรของความเร็ว v ความเร็ว v ตอบข้อหนึ่งจบ เห็นไหมภายในภายในห้าวินาทีก็ได้คำตอบละ โอเคไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเราต้อง เพิ่มพูนความรู้นะครับเรื่อยๆนะครับ เวลาจะอ่านหนังสือค่อยๆทำค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บนะครับ เก็บทีละวันละนิดวันละหน่อยวันละหน่อยวันละนิดเออไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยอีก ห้าวันจะสอบแล้วมาเพิ่งมาอ่านอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ผลนะครับ ตาเป็นหมีแพนด้าเลย เราควรจะแบบ พอเรียนเสร็จปุ๊บทบทวนเรียนเสร็จปุ๊บทบทวนอะไรเงี้ยก็เหมือนคลิปนี้ไงครับ ก็มาทีละแบบห้าข้อเงี้ยเออว่างๆก็เปิดดูเงี้ยนะครับ เปิดดูเปิดดูเปิดดูเรื่อยๆพอใกล้สอบปุ๊บโอ้ดูไปแล้วยี่สิบข้อก็มีความรู้ขึ้นเยอะแล้วไง ใช่ไหมครับโอเคถ้าชอบถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใช่คลิปนี้ใช่ก็กดแชร์นะครับกด subscribe ก็ดีนะครับ <laughs> ช่วยกันช่วยกันนะครับ เห็นข่าวไหมเห็นข่าวมาที่ที่เขาแบบอะไรนะมีคนยูทูบเบอร์ แบบไม่ คน subscribe เยอะมากอะหลักแสนหลักล้านแต่ไม่มีคนดูคลิปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่มีคนดูคลิปเลยมีคนดูคลิปหลักพันอะไรเงี้ยมันก็น่าสงสารเนาะมันจะเป็นเพราะ อะไรนะการปิดกั้นของของระบบอะไรสักอย่างหนึ่งแหละมันเป็นกระบวนการของเขานะครับแต่ก็ เขาอุตส่าห์ทำคลิปเนาะเออเขาตั้งใจทำคลิปอะนะครับแต่แบบมีคนมาซับหลักล้านแต่ แต่ว่าอะไรนะ ดูคนดู วิดีโอแค่หลักพันอะอืมของเรานี่หลักร้อยก็ดีใจละ <laughs> ของครูโรนี่คนมาดูหลักร้อยก็ดีใจแล้วนะครับโอเคเอาดูข้อสี่ ชอบชวนโม้นะนะครับข้อสี่บอกว่าอะไรครับอ๋อเป็นปีห้าเจ็ดเป็นข้อสอบเข้ามหาลัยปีห้าเจ็ดนะครับวัตถุอันหนึ่งครับเคลื่อนที่เป็นระยะทางระยะทางคือตัว S ยี่สิบ จิกะเมตรตัว G นี่จิกะ M นี่คือเมตรจิกะนี่ทุกคนเรียนในห้องมาละ อันนี้สำหรับคนที่เรียนนะจิกะจิกะนี่คือสิบกำลังอะไรสิบกำลังเก้า เห็นไหม ก็คือยี่สิบคูณสิบกำลังเก้าเมตร วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่านี้ในเวลา เวลาเท่าไหร่ครับห้า tera second อ่า tera second ใช่ไหม เทระ เทระนี่อะไร ตรงตรงจำโอ้เวลาโดนเทโดนเทละ <laughs> โดนคนที่เราชอบเทมานะครับ เทละมันเจ็บมาก เจ็บมาก แสดงว่าเทละมันต้องเป็นอะไรที่มันมากๆ ใช่ไหมก็คือ สิบกำลังเลยครับ สิบสอง เห็นไหมอืม <laughs> บางคนว่าไม่เกี่ยว ไม่มันจำเล่นๆไงเทละ โดนเทมาละ อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น นี่ก็เป็นเวลาใช่ไหม เขาถามหาอัตราเร็ว อัตราเร็วก็คือ v เท่ากับอะไรครับ หา v จะมีอัตราเร็วเท่าใดก็คือหา v ใช่ไหม อันนี้ก็ใช้ความรู้เก่าเนาะ มสามน่าจะเคยเรียน ม มต้นน่าจะเคยเรียนอยู่ v เท่ากับอะไรครับ s ส่วน t แต่ว่าเดี๋ยวตอนมสี่บทที่สองก็จะได้เรียนอีกรอบหนึ่ง v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ ตรงจงหาอัตราเร็วก็คือหา v v เท่ากับ s ส่วน t s คืออะไรครับ ยี่สิบคูณสิบกำลังเก้า t ล่ะ ห้าคูณสิบกำลังสิบสอง เมตรต่อวิ s เป็นเมตร เวลาเป็นวิ ใช่ไหมครับ เอาตัดซิ ตัดซิ ห้า ตัด ยี่สิบ ได้อะไร ได้สี่ สิบกำลังเก้า ตัด สิบกำลังสิบสอง สิบกำลังอะไรครับ ลบสาม เมตรต่อวิ ได้ไหมได้ไหมใครใครเรื่องสิบยกกำลังไม่เก่งนี่ไปทบทวนเลยนะครับ ไปหาหนังสือทบทวนไปหาคลิปทบทวนนะ มันจะได้ไม่มีผลต่อการเรียนนะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่มีผลไม่จะได้ไม่มีอุปสรรคต่อการเรียนเรื่องนี้ คือพวกสิบยกกำลังพวกเลขยกกำลังนี่ต้องคล่องนิดนึงนะครับ แล้วจะเรียนได้ คือใครใครไม่ชอบ หรือใครไม่ค่อยเก่งฟิสิกส์ก็ประคองไปครับ ประคองไปอย่างน้อยแบบ ไม่ใช่ว่าไปสอบเข้ามหาลัยมีแบบห้าคะแนนส่วนร้อยก็ไม่เอาอ่ะ ก็ประคองเอานะครับ คะแนนเฉลี่ยของปีที่แล้วนะ ไม่ไม่ใช่ปีนี้นะ ปีที่แล้วมันก็ประมาณประมาณยี่สิบอ่ะ เออ ถ้าเราแบบพยายามนิดนึงอาจจะได้มีแบบสามสิบเนี่ย เราก็ได้ได้ได้คณะที่แบบดีๆแล้วนะ เออ ใช่ไหมครับ บางทีมันคือมันเราต้องใช้ทุกวิชาในการเข้าเข้ามหาลัยอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวไหนที่เราไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยชอบก็ประคองมันไปนะ ต้องต้องคิดอย่างนี้เนาะนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ถึงอะไรนะ v เท่ากับสี่คูณสิบลบสามเมตรต่อวิ มีไหม ข้อหนึ่งไหม ข้อหนึ่งมันเป็นสี่เฉยๆ ใช่ไหมครับ แต่เราจำได้ เฮ้ยสิบลบสามเนี่ยเขาเรียกว่ามิลลิ มิลลิคือตัว m ใช่ไหมมิลลิคือตัว m แล้วก็มันก็จะมีตัว m ตัวหลัง ตัว m ตัวที่อยู่ข้างหลังก็คือเมตร แต่มันเขียนเหมือนกันใช่ไหมตัวหน้านี่มิลลิ ตัวหลังนี่คือเมตร ใช่ไหมครับ ต่อวิ อ่ะคราวนี้มี choice ไหมอ่า มี ตรงเลย ตอบข้ออะไร ตอบข้อสอง เห็นไหมครับ ก็คือตอนที่เราได้มาตอนแรกอ่ะ มันจะไม่ตรงกับ choice ไหนเลย แล้วก็ต้องมีการปรับคำตอบ ปรับคำตอบให้มันตรง choice นิดหนึ่งเนาะนะครับ โอเค นี่ข้อสี่นะครับ คราวนี้ข้อสุดท้ายละ ข้อห้านะครับ เขาบอกว่าปริมาณในข้อใดอ่ะ ปริมาณในข้อใดอ่ะ บันทึก ได้อย่างเหมาะสมอ่าบันทึกได้อย่างเหมาะสมและมีความน่าเชื่อถือมากที่สุด นะครับข้อใดบันทึกเหมาะสม บันทึกได้อย่างเหมาะสมและน่าเชื่อถือมากที่สุด ห้ามไม่ไม่ขี้โม้เราอะไรประมาณนี้นะครับข้อข้อไหนตัดก่อนดี ข้อสามตัดก่อนเด็กๆข้อสามนี่ไม่ไม่ make sense สุดๆละ หอประชุมแห่งนี้จุคนได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดแปดหนึ่ง คนต้องขนาดนี้ไหม <laughs> ต้องบอกจำนวนคนเป็นทศนิยมสามตำแหน่งไหม ก็ไม่ใช่ไม่ไม่ถูกใช่ไหมครับเออข้อนี้ไม่ใช่ ตัวไหนอีกตัวไหนไหนอีกที่มันไม่ แต่แต่แต่เขาถามข้อที่เหมาะสมนะเขาถามข้อที่เหมาะสมนะ ข้อที่น่าเชื่อถือนะแต่ในตอนนี้เราไล่ตัดข้อที่ข้อที่ขี้โม้เราก่อนข้อที่ไม่น่าเชื่อถือก่อนนะครับข้อไหนไม่น่าเชื่อถืออีกถืออีกนะครับข้อสอง จุดหลอมเหลวทังสเตน สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เคลวิน ปกติอันนี้มันเป็นอุณหภูมิใช่ไหมเออปกติอุณหภูมิแบบ มันมันจะมันจะที่นิยมบอกกันก็จะบอกเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ใช่ไหมอย่างวันนี้แบบอุ๊ยอุณหภูมิที่อุณหภูมิที่จังหวัดเชียงใหม่อันนี้ครูโลอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอุณหภูมิที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้โอ้ร้อนสูงสุด สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส อย่างน้อยมันต้องมีทศนิยมอีกสักสักหนึ่งตำแหน่งอะ ใช่ไหมเออ นะครับมันจะได้ คือ จุดเจ็ดนี่สมมติสมมติแบบเชียงรายสามสิบเจ็ด เชียงใหม่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด อ่ามันก็จุดเจ็ดนี่ก็ถือว่าร้อนกว่า พอสมควรนะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าอุณหภูมิอุณหภูมิมันน่าจะมีแบบเป็นแบบทศนิยมอีกสักหนึ่งตำแหน่งอะไรเงี้ยสองตำแหน่งอะไรเงี้ยครับแต่นี่มันไม่มีทศนิยมเลยเนาะ ไอ้ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่น่าเชื่อถืออ่ะก็จะเหลือสองอัน เหลือข้อหนึ่งกับข้อข้อสี่ครับเส้นผมเส้นผมคนทั่วไปมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบสองจุดห้าห้า มิล มิลลิเมตรกับ แสงจากดวงอาทิตย์เดินทางมายังโลกใช้เวลา แปดจุดสามสาม นาทีอ่าพวกเราว่าพวกเราว่าอันไหนอันไหนน่าเชื่อถือกว่ากัน นะครับอ่าลองคิดห้าวินาทีสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหมดเวลา <laughs> เร็วมากนะครับ ข้อไหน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 ไม่เหมาะสมนะครับ ทุกคนดูข้อหนึ่งเนี่ยบางคนเราบอกรู้ละตอบข้อสี่ <laughs> ทุกคนดูข้อหนึ่งเส้นผมของคนทั่วไปมีเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผ่า เส้นผมมาเส้นเล็กมากอยากอยากหาเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผม ต้องใช้อุปกรณ์ ที่มีความ ละเอียดสูงมาวัด ใช่ไหมเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมอ่ะเออต้องใช้อุปกรณ์ที่มีความละเอียดมาวัดก็คือใช้อะไรครับ ไมโครมิเตอร์ ใช่ไหม ในห้องในห้องเราได้เรียนอุปกรณ์วัดความยาวมันก็จะมีอะไรนะ ไม้บรรทัด แล้วอะไรนะ เอ่อเวอร์เนียร์แล้วก็ไมโครมิเตอร์ใช่ไหมเรียนสามอันถ้าถ้างานชิ้นใหญ่หน่อยก็ไม้บรรทัด ถ้างานชิ้นกลางๆก็เวอร์เนียร์แต่ถ้างานแบบชิ้นเล็กๆแบบแบบเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผมเนี่ยต้องใช้ไมโครมิเตอร์ใช่ไหมครับแล้วก็ อะไรนะ ถ้าเราพอจำได้อะ ไม้บรรทัด เวอร์เนียใช่ไหมครับ แล้วก็ไมโครมิเตอร์อะ เวลาตอบอะเวลาตอบอะอันนี้คือจำไปเลย จำไปเลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นเซนกับมิลอะ ไม้บรรทัดอะจะตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ในหน่วยเซน ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งในหน่วยมิลอันนี้คือของไม้บรรทัดเวอร์เนียจะละเอียดขึ้น ก็จะเป็นทศนิยมสามตำแหน่งกับทศนิยม สองตำแหน่งใช่ไหมครับส่วนไมโครมิเตอร์ก็จะเป็นทศนิยมสี่ตำแหน่งในหน่วยเซนกับทศนิยมสามตำแหน่งในหน่วยมิลแล้วเด็กๆเห็นไหม ไมโครมิเตอร์ ต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่งในหน่วยมิล แต่ว่าในใน choice อ่ะมันเขียนว่า สี่สิบสองจุดห้าห้า มันเป็นทศนิยมสองตำแหน่งอ่ะ แต่ที่เราเรียนมาคืออะไรครับไมโครมิเตอร์อ่ะ ต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่งในหน่วยมิลแต่ choice มันเป็นแค่สองตำแหน่งในหน่วยมิล ก็ไม่ถูกก็ไม่เหมาะสมไม่น่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งไม่ใช่มันข้อที่ถูกต้องคือข้ออะไรครับข้อสี่ข้อสี่ก็คือแสงจากดวงอาทิตย์เดินทางมายังโลกใช้เวลาเท่าไหร่ครับ แปดจุดสามสาม นาทีข้อนี้ถูกเพราะว่าถ้าใครแบบชอบดูกีฬาอะชอบดูกีฬาก็จะเห็นว่าเวลาเขาวิ่งแข่งอะใช่ไหมเช่นแบบเฮ้ยอย่างเช่นอะไรนะยูเซนโบลอะยูเซนโบลนักนักวิ่ง นักวิ่งร้อยเมตรที่วิ่งได้ไวที่สุดในโลกอะสถิติร้อยเมตรเขาก็จะประมาณ เก้าจุดห้าแปด นะครับวินาทีอย่างเงี้ยเห็นไหม คือคือมันก็จะมีการบอกเป็นทศนิยมเท่าไหร่ครับทศนิยมแบบสองตำแหน่งไงครับเวลาเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เวลาเหมือนกันก็ แปดจุดสามสาม นาทีก็จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งทศนิยมแบบเออสองตำแหน่งเหมือนกันเลย นะครับเพราะฉะนั้นเวลาก็เวลาก็บอกเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็จะมีความเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบข้อข้อห้าก็ตอบข้ออะไรครับข้อสี่นั่นเองโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้า อย่าลืมก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับฝากโปรโมทด้วยนะครับอืมถ้าไว้เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวถ้าทำทำชุดที่สองเสร็จแล้วเรามาเจอกันเนาะโอเคฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ